สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่อากาศเริ่มเย็นนะคะ เหมือนจะเป็นลมหน้าหนาวมาแล้วเนอะ จากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ คือปีนี้รู้สึกว่าหน้าหนาวจะมาช้านะคะ ปกตินี่เดือนตุลาก็คือจะหนาวแล้วนะคะ วันนี้ป้าปุ้มมี เมล็ดผักชนิดหนึ่ง แนะนำนะคะ มาแนะนำให้ลองปลูกกันดูเนาะ พอดีคุณแม่ป้าปุ้มเขาไปเที่ยวจังหวัดนครพนมมานะคะ แล้วเขาไปเห็น ใบผักชนิดหนึ่ง เขาก็ไม่รู้ชื่อนะคะ เขาบอกแย่งกันซื้อกับญาติญาติแล้ว คือเขามาขายในตลาดมั้ง เท่าที่คุณแม่ป้าปุ้มเล่าให้ฟังนะ เขามัด เป็นมัดๆมาขายนะ แย่งกันซื้อกับญาติพี่น้องนะ เขาซื้อได้ไม่ทันนะ แล้วก็บอกว่าเขาลองชิมแล้วมันมี ใบมันมีกลิ่นลักษณะหอมๆนะคะ แล้วก็พูดพูดพูดมาป้าปุ้มก็ไม่รู้หรอกค่ะต้นอะไรนะคะ แล้วก็เลยส่ง คุณแม่ป้าปุ้มก็เลยส่งรูปมาให้ดูนะคะ เท่านั้นแหละ พอเห็นใบป้าปุ้มก็ร้องอ๋อถึงบางอ้อเลยนะคะ มันก็คือต้นนี้นี่เอง เห็นไหมเอ่ย ใบโอบะ ลักษณะเหมือนใบโอบะ หรือใบงา อันนี้ป้าปุ้มไม่แน่ใจนะคะว่า อันเนี้ยไอเนี่ยเม็ดตัวเนี้ยป้าปุ้มซื้อมานานแล้ว ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นนี่ ไม่รู้ชาติไหนนะคะ แต่ยังเพาะงอกอยู่นะคะนี่ ลักษณะของการเราเก็บเหมือนเก็บในช่องผักเนี่ยนะ มันทำให้เมล็ดผักเราเนี่ยอยู่ได้นานเลยนะคะ เป็นปีๆเลยนะคะ ไม่เสียนะคะ ต้องเก็บในช่องผักนะคะ ยังไม่เคยเพาะเลยนะคะ แต่ที่รูปที่คุณแม่ป้าปุ้มส่งมาก็คือใบลักษณะแบบนี้นะคะป้าปุ้มก็บอกโอ้ใบงา ใบงาแน่นอนฟันธง แต่ทีเนี้ยป้าปุ้มมาหาข้อมูลก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ใบงากับไอ้ใบโอบะเขียวที่ป้าปุ้มมีเนี่ย มันคือชนิดเดียวกันหรือเปล่านะคะ ใครทราบช่วย บอกป้าปุ้มทีนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเขาชื่อใบโอบะนะคะ มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วป้าปุ้มไป search ข้อมูลดูมีสีแดงด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังไปหาสีแดง มาลองปลูกดูนะคะ แล้วเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบชิโซะนะคะ เขาไว้กินกับพวก อาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ไว้ห่อ ปลาดิบ อะไรพวกเนี้ยปลาดิบ กินเหมือนกับพวก เป็นผักเคียงเครื่องเคียงอะค่ะ หรือว่าใช้สำหรับแต่งจานสวยๆก็ได้นะคะ ตัวนี้ ถ้าบ้านเราก็คือเมี่ยงแล้วเนอะเอาไว้ห่อนู่นห่อนี่อะเนอะ ห่อหมูย่างห่ออะไรก็ได้นะคะ แต่อย่างนี้ยังสับสนอยู่เรื่องใบตัวนี้กับใบงานี่มันชนิดเดียวกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองไปหาเมล็ด ใบงาอีกทีหนึ่งนะคะว่า ปลูกแล้วมันจะคล้ายกันหรือเปล่านะคะเขาบอกว่ามันเป็นตระกูลเดียวกับพวกกะเพราใบโหระพาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ข้อมูลที่ป้าปุ้มอ่านนี่ก็คือใบโอบะกับใบชิโซะเนี่ยปลายใบเขาจะแหลม เห็นในรูปนี้ไหมคะ เห็นไหมคะปลายเขาจะแหลมนะเขาบอก ใบงา ปลายใบมันจะไม่แหลมนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปหาเม็ดมาทดลองปลูกดูนะคะ นี่แล้วสรรพคุณนะคะ มีวิตามินนะคะ A ถึง C เลยนะ A B C เลยนะคะ เพราะว่า นอกจากจะกินเป็นเครื่องเคียงแล้วนะคะ ก็ยัง มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ แล้วมันปลูกง่ายด้วยเนาะ ป้าปุ้มคือเซตนี้นี่มัน คือชุดเดียวกันนะคะป้าปุ้ม อบในกล่องพลาสติกเอาไว้นะคะ ให้มันเกิดเป็น ไอน้ำนะคะ แล้วก็แช่เมล็ดด้วย น้ำยาเร่งรากด้วยนะคะ มันก็เลย แตกมาเยอะอยู่ แต่อันเนี้ยป้าปุ้มสังเกตจากในกล่องแล้ว เขาแตกมาก่อนป้าปุ้มก็ลงกระถางก่อนนะคะ อันนี้เขาก็แตกช้าที่หลังเขาก็เลยยัง ไม่มีใบแบบ เหมือนชุดนี้นะเนี่ยไอชุดนี้ขึ้นแล้ว ปลูกง่ายมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วนี่เรา สามารถจะปลูกในกระถางหรือลงดินก็ได้นะ แต่ป้าปุ้มว่าป้าปุ้มจะลงในกระถางไว้ก่อน แล้วเขามีเมล็ดด้วยนะคะ ถ้าเขาแก่ไปเนี่ย ก็จะมีใบ จะมีช่อดอกเหมือนคล้ายๆพวกตระกูลกะเพรานี่แหละ เดี๋ยวป้าปุ้มจะเก็บเมล็ดเอาไว้นะคะ เขาบอกว่าเป็นพืชตระกูลนี้เป็นพืชตระกูลล้มลุกนะคะ แต่ก็อยู่ได้นานเป็นเดือนนะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเราดูแลดีเขาก็อยู่ได้นานนะคะ เราต้องคอยตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ย ตัดแต่งกิ่งเอาไปทานบ่อยๆเนาะ ป้าปุ้มยังไม่เคยชิมนะคะ รสชาติเป็นยังไง เคยไปกินอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลีก็เคยเข้านะคะ แต่ไม่เคยเจอ ใบชนิดนี้นะคะ เลยบอกไม่ได้รสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นนี่เขาจะ ปลูกมันเป็นเหมือนผักสวนครัวอย่างเงี้ย เหมือนกะเพราบ้านเราอย่างเงี้ย ต้องมีติดไว้ทุกบ้านนะคะ ว่ากินเป็นเครื่องเคียงเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ ปลูกง่ายจริงๆนะ ปลูกได้ทุกภาคเลยนะ ทุกฤดู แต่อย่าปลูกกลางแดดนะคะ เขาบอกว่าเขาชอบแดดรำไรนะ อย่าปลูกกลางแดดโล่งๆนะ เดี๋ยวมันจะ ไม่รอดเอาเนาะ แต่ดูแล้วเลี้ยงง่าย นี่ อันนี้บางเม็ดก็ยังไม่งอกนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะเอาน้ำยาเร่งรากผสม น้ำเปล่าแล้วก็ ลดให้เขางอกไวๆนะคะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ได้มาตั้งหลายต้นแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ้าเป็นต้นแล้วมีเม็ดเดี๋ยว ทำคอนเทนต์แจกดีกว่านะคะ แจกเมล็ด เล่นเกมแจกกันดีกว่านะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ตามร้านขายเมล็ดพันธุ์ พันธุ์ผักอะไรพวกนี้ตามร้านเกษตรน่าจะมีนะ เดี๋ยววันหลังจะลองแวะไป ดูซิว่ามีพันธุ์ อื่นไหมพันธุ์ใบแดงพันธุ์อะไรนะงาขี้ม่อนเนี่ยมันก็ตระกูลเดียวกันนะงาขี้ม่อนเนี่ย โอเคค่ะมาแนะนำ ผักน่าปลูกนะคะสวัสดีค่ะ